บ่เปิดก้นเปิดดากเลย
<laughs>
ปวดหัว
นี่ต้องโดนต้องโดนไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
ด่าแค่ปุยลุยมันด่าแค่น้อย
เออดากขาวเนี่ยกับไข่ได้เลย
ด่าแค่ปุยลุย
เออ
<laughs>
ผู้หนึงได้คลิปผู้หนึงเหมือนเป็นสาระแม่ก็เลยจะมาเปิดด่างเปิดไหนบ้างเปิดดู
เอ้า
เปิดดู
เปิดแบบ อันนั้นเปิดแบบจานนี้จานนี้เราเปิดให้เบิ่งก่อน
อืม
อีหยังอันนั้น
ผู้นำผ้าตินี่อาจารย์เนกบอผู้นำผ้า
บ่แม่นผมบ่แม่นผม ผมบ่เคยเลย ผมบ่เคยเลย บ่เคยเปิดดากเปิดดาก
นี่ฟุกเขาก็เลยเรียนแบบนี่ใช่ไหม
แม่น
เออเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
นี่ผมเบิ่งเด้ผมก็เลยเฮ็ดนำ
เออ
จานเน็กหามใส่สูงได้ยางอ้อมได้เนี่ย ดึกมากเลยใส่สูงได้ยางเซินเลยเนี่ย
<laughs> อ่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ อ้ายอุ้มJO2 Official นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศหลังจากลงไหลเรียบร้อยค่ะทางรถแห่เจริญศิลป์ของเราค่ะเอาทางนี้คือไห้ อาสัมภาษณ์นิดนึงเป็นอะไรคะ
บ่ให้จังไดมันจุ่ม
ดีใจเหรอดีใจที่พี่มาอยู่ด้วยเหรอ
บ่ให้จังไดมันจุ่
เทิงไห้เทิงกินจมว่าจังไหนค่ะอ้าย
มมาพุ่งใหญ่
<laughs>
แต่ว่ากินเอากินเอาเหลือใจเจ้าของบ้านนี่ให้ เหลือใจว่าเจ้าของรถพุ่งบ่ได้ จังหน่อยกินได้ประมาณ10 นาที
ค่ะ
เดี๋ยวก็หิวอีก
กินอีก <laughs> อันนี้หนูเสืออ้ายเว้าเป็นความจริงเพราะว่า
แม่
อยู่ด้วยกันมาทุกครั้งทุกวันก็คือน้องจะกินแบบกินบ่อยมาก
มันจะมีช่วงว่าจานเนี่ยมาไทย
ตอนบ่เผ็ดกับผู้ให้แล้วแฮ่งเผ็ดแฮ่งผู้ให้แล้ว
จานเนี่ยยังมาไทยเปิดเพลงได้เลย
อย่าดีอู
ป๊าน้ำตาไหลอ๋อนี่คือเผ็ดใช่ไหม
อืม
อืมเป็นเผ็ด
มันสืดบ่ได้ไงมันเก็บความสืดไปมันก็น้ำตาไหล
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ่ายคลิปกันอยู่
ใช่
อ๋อถ่ายคลิปสัมผัสอยู่เมื่อกี้ น้องซีดบ่ได้ <laughs> น้องก็เลยเก็บอาการ จนว่าตอนนี้น้ำตาไหลโอ้ยพี่น้องตอนนี้โตนแต่เอาทิชชู่ไหม
เอาเถอะ
จนว่าเป็นข่าวน้ำตาหายอีหลีหายจริงๆจังๆ <laughs> บรรยากาศชิวๆค่ะหลังจากที่ห้องไลฟ์สดเรียบร้อยนะคะก็รับชมไลฟ์สดได้นะคะที่ทางช่องทาง บ้านแดงเขมกมลชัยเจริญศิลป์ค่ะแล้วก็ บ้านดำนะคะชื่อเดียวกันซื้อผ้าจะไทยด้วยพี่น้องเด้อนะคะอันนี้เป็นห้องซ้อมค่ะ ห้องซ้อมให้พี่น้องเบิ่งห้องซ้อมก่อนทั่วก่อนอาจารย์เอกเอาอีกแม่จะคลิปเนี่ย10คลิปไปเลย
โอ้
<laughs>
แดงมาตุนคลิปคักแน่ ได้ผู้ใดนี่
ใดผู้ใดผู้รู้ค่ะ
แน่ต้องอุ้มว่ะ คืออันน้อยดีแท้ลอกๆอยู่
แม่นค่ะ มันพกง่ายได้ บรรยากาศห้องซ้อมนะคะ สามารถรับชมย้อนหลังก็ได้ค่ะมื้อนี้น้องอุ้มเขาไล่นำพี่ๆทีมงานรถแห่เจริญศิลป์เป็นเทื่อแรก
ต้องฟ้าวเบิ่งได้ไลฟ์สด
ค่ะ
เพราะว่า มันเป็นเพลงส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไล่ลบ เพลงที่มันติดเราจะไล่ลบ ฉะนั้นพี่น้องถ้าอยากเบิ่งเพลงต้องฟ้าวเขาเบิ่งยามเราไลฟ์สด เพราะว่าหลังไลฟ์สดเสร็จเองกมลชัยสิไปคอยไล่ลบเพลงที่มันติด
ค่ะ
ออกนะครับ
เดี๋ยวมันสิมีปัญหาตามมาค่ะพี่น้อง เพราะว่าหลายๆเพลงที่พี่น้อง FC ขอมาเนาะก็บ่อยากขัด
เออ
บ่อยากขัดใจอยากตามใจเบิดสู่ผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องคะแต่ว่าบางเพลงก็อาจจะติดแดงติดเหลืองบ้างแล้วก็ต้องไล่เคลียร์ให้หลังบ้านเราสะอาดนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นในไลฟ์ต่อๆไปค่ะ
พี่น้องขอมาเพลงใดร้องบ่ได้ก็บืนร้องให้กันครับพี่น้อง
นี่เป็น
<laughs> บืนร้องให้ดันร้องให้
เรียกว่าจัดตามใจพิเศษ
แม่น
ให้ FC พ่อๆแม่ๆที่เขามาเบิ่งในไลฟ์นะคะ ก็ฝากติดตามไลฟ์ของพวกเราด้วยนะคะ ช่วงนี้เราก็ไลฟ์กันทุกวันนะคะ เมื่อใดมีงานก็สิแจ้งพี่แจ้งน้องนะคะไว้ล่วงหน้านะคะ
แม่น
2 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะบ่ว่าสิเป็นบ้านดำบ้านแดง อันนี้ช่องทางการติดตามนะคะ บ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้า จำง่ายๆชื่อเดียวกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เขมกมลชัยเจริญศิลป์นะคะ นี่หรือว่าจะ add ไลน์แคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้ add ไลน์ได้นะคะ ติดต่องาน โอ้รถแห่สีเขียวเจริญศิลป์รถแห่ เดี๋ยวรอชมของจริง วันที่เท่าไหร่นะคะไอ้ รถแห่เฮา
เพิ่นบอกว่าวันที่15
ทางอูเนาะค่ะที่เพิ่น
แม่น 15พฤศจิกาจ้ะ
เฮ็ด 15พฤศจิกา
แม่น15พฤศจิกา
รอชมเด้อพี่น้องค่ะ รอชมนำกัน
เราชมรอติดตามฝากนำพุ่นล่ะพี่น้อง ฝากงานนำพี่น้องพร้อมพุ่นล่ะ
จ้า
บ่แม่นชมซื่อๆเด้ <laughs> ฝากงานนำฝากงานนำนะครับ
<laughs>
ฝากงานฝากทีมงานด้วยนะครับ ทีมงาน
เอิ้นหา เอิ้นใช้เอิ้นการ เอิ้นงาน งานน้อยงานใหญ่ ไปได้เบิดเนาะอ้ายเนาะ
แม่น บัดนี้ก็มื้อสองมื้อนี่ก็สิได้ไล่หาอันค่าเครื่องทำน้ำอุ่นให้น้องๆตัวบัด
ค่ะกำลังสิหนาวแล้ว
มันเริ่ม แม่นมันเริ่มหนาวเดี๋ยวมันพากันอาบน้ำบ่ได้มันไปงานเดี๋ยวมันสิบ่พากันอาบ
เฮาต้องฟ้าวไล่แล้วเด้อ้ายต้องฟ้าวเปิดบัญชีแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่หนูมา แล้วก็รู้สึกว่าลมแรงแล้วก็หนาวแล้วที่สำคัญค่ะมื้อนี้น้ำตาลเว้าแล้วว่าบ่อาบน้ำ
อืม
โอ้ยงานเข้าน้องอุ้มเลยบัดนี้เอา
มันบ่อาบแต่โดน
<laughs> ได้ยินบ่ล่ะ <laughs> น้ำตาลว่าสิบ่อาบน้ำน้องอุ้มคิดยากเลยนอนห้องเดียวกันนะ
มันบ่อาบแต่โดนแล้ว มันบ่อาบแต่โดนแล้ว
<laughs> อ่ะจะได้กับฝากพี่น้องรอติดตามน้องเนยกันแล้วกันค่ะบรรยากาศอยู่กันแบบครอบครัวค่ะพี่น้องค่ะรถแห่เจริญศิลป์นะคะ นี่ มานั่งเม้าท์มอยกันมื้อนี้ก็เว้ากันเรื่องเพลงมื้ออื่นสิเล่นเพลงหยังสิคิดหยัง โอ้ได้อิหยังน้อทางนี้เซาเผ็ดไป
อ่า
วันนี้จะอาบน้ำไหม เฮ้อ เอาถามอีกทีวันนี้จะอาบน้ำไหมคะ บ่คิดก่อนเลย
หนาว
ให้ตอบอีกทีนึงวันนี้จะอาบน้ำไหมคะ <laughs> ชัดเจนแล้วล่ะจั่งใดก็บ่อาบ สิบ่ได้ยับเตียงออกจากกันบ่
ไม่หมอนขาอยู่
คือจังอันพี่เข้มเบาเลยบ่พอ10 นาทีก็กินอีก <laughs> ว่าในเศร้ากินอยู่ตอนนี้ เท่าเดี๋ยวนี้สองคลิปแล้วนี่
ฮะ
<laughs> ถ่ายสองคลิปแล้วนี่ว่าในเศร้ากินอยู่น้ำตาลนะเอาฟังช่องน้ำตาลหน่อยเร็วบ้านแดงบ้านแดง
เออ ตาลอัน
มีวิ่งแต่เสีย
ตาเฮ็ดช่องเลยเด้อแต่ว่าตามเพิ่นได้ถ่ายคลิป
ครับ ไม่เป็นไรกดติดตามไว้ก่อนก็ได้
น้ำตาลน้ำตาลเจริญศิลป์ Official
ภาษาไทย Official ภาษาไทยไหม
อังกฤษจ้า
อังกฤษน้ำตาลเจริญศิลป์
Official แต่ว่ายังบ่ทันถ่ายคลิป
ภาษาไทย Official ภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่คลิปเก่า
มีแต่คลิปเก่าบ่เป็นหยังให้พี่น้องกดติดตามไว้ก่อนฝากติดตามด้วยนะคะ ติดตามมาแล้วเดี๋ยวน้องสิลงคลิป ติดตามเท่าไรแล้ว
อืม
บ่ฮู้เอาพี่น้องติดตามไว้หลายๆเด้อ
เอ้ยสร้างไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วไม่ได้ใช้
โอเคครับ
ตามใจชื่อผมชอบว่า
เดี๋ยวถาอาจารย์นิก ไปเบิ่งของซ้อม ไอ้ว่าสิไลฟ์สดอันหาเครื่องทำน้ำอุ่นได้นี่เพราะว่าเริ่มหนาวแล้ว
งานอ้าย
อยากให้ไอ้เฝ้าผ้าไหลแล้วเดี๋ยวนี้
มันบ่มีอะ
เพราะว่าย่านน้ำตาลบ่อาบน้ำย่านนอนนำบ่ได้ เมื่อคืนก็บ่อาบน้ำว่าแม่นติ
เมื่อคืนอะ ถ่ายแล้วก็มานอนพี่ก็มา
ใช่ปะใช่เหรอ
ใช่
แม่นบ่ ป๊าดกินดีกินเก่งคักปานนั้นล่ะกับนี้ก็มาจ่มว่าพุงออกพุงหยังเด้อพี่น้องค่ะ
คู่กับ ชาเขียวรสถูก
<laughs> โอ๊ยเอ็นดูเด็กกำลังโตวัยกำลังโตเนาะ เออแต่ว่าหนาวอีหลีอะมานอน เรารู้สึกว่าเออหนาวจริงๆวันนี้นะคะน้องอุ้มยังรู้สึกเลยว่าหนาวอากาศเย็นแล้วก็เริ่มลม สายเริ่มเดือนตุลา แซ่บบ่ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ขออภัยด้วยค่ะถ้าเห็นแล้วหิวตามนะคะ <laughs> บ่ได้ตั้งใจนะคะ เอา
ในห้องมันเย็นบ่ ในห้องมันเย็นหรือมันอุ่น
เย็นอยู่นะคะ
แม่น
เย็น <laughs> เย็นเย็นอยู่ค่ะเย็น
นี่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
แต่ว่า
ได้หน่อยมินิ
ช่องหลักลงไหมครับช่องลงอยู่
ฮะ
ช่องหลักลงคลิปไปแล้ว
ยังเลยครับเดี๋ยวอุ้มจะลงนี่แหละเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนเอาปิดคลิปให้แน่ฝากช่องอาจารย์เนกน้ำเร็วปิดคลิปปิดคลิป
ผมบอกว่าเก่งครับ
ฝากช่องหน่อยช่องอะไรนะคะ
ช่องนิกพายวัด Official ครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
นี่ฝากเข้าไปน้ำ
ฝากคอมเมนต์ครับพ้อกันคลิปต่อไปครับ
เอ้ย พอกันคลิปต่อไปค่ะ